อีเล้งเค้งโค้งวันดีดีประจวบคีรีขันธ์ เพื่อส่งมอบให้ชนในปีพุทธศักราช 2567 อีกด้วยค่ะ ทางแรงพลังสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่
โค้งวันดีๆ ประจวบคีรีขันธ์ และส่งมอบให้กับหน่วยงานที่ดูแลเด็กปฐมวัยทุกสังกัดจำนวน 424 แห่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้ยังนำไปสมทบทุนจัดทำการแข่งขันทักษะวิชาการ และการประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ในปีพุทธศักราช 2567 นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดรายได้หมุนเวียนในพื้นที่ จากการจัดกิจกรรมทั้งทางตรงและทางอ้อม เป้าหมาย โดยทั้งหมดจะมาจากประชาชนทั่วไปในพื้นที่และนอกพื้นที่ผู้จัดงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือและแรงสนับสนุน
ต่อไปค่ะ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้ กล่าวนะคะต้อนรับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็
ครับผมขอบคุณมากนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ผู้ร่วมแถลงข่าวที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยต้องการการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับในภาครัฐก็ทุเรียนเขาเจ้านะครับแล้วสุดท้ายเลยนะครับที่อำเภอสุดท้ายสนับสนุนเต็มที่ครับผมขอบคุณมากนะครับ
หมายว่า 1 คนเนี่ยจะมาใช้จ่ายในพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยรวมถึงประจวบเนี่ยประมาณ 4,200 บาทถึง 4,800 บาทต่อคนต่อทริปนะครับถ้าตีซะว่าคนมาร่วมงานกิจกรรม วิ่งมินิมาราธอนอีเล้งเค้งโค้งล้อลมปราณนี้นะครับถ้าตีไป 3,000 คนเนี่ยททท.เองก็คาดว่าจะมีเม็ดเงินนะครับมีรายได้เข้ามาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประมาณนะครับ12,600,000 บาทถึง14,400,000 บาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยททท.จึงขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเลยนะครับจากทั่วประเทศนะครับ มาช่วยกันทำให้ห้องพัก 2,000 กว่าห้องของปราณบุรีเต็มนะครับได้เที่ยว ได้ออกกำลังกายแถมได้บุญกลับไปด้วย
หน้าที่เป็นเจ้าบ้านให้ดีที่สุดนะครับในมุมมองผมคิดว่าพวกเราชาวปราณบุรีนะครับเราก็อยากจะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นใน4เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการวิ่งได้ดี นะครับถามว่าวิ่งได้ดียังไงก็ต้องเป็น หน้าที่ของ ทีมจัดทีม organize จัดนะครับที่เป็นต้นน้ำนะครับที่ตำบลเขาเจ้านะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาในภาพรวมเนี่ยอะไรที่ทางฝ่ายจัดนะครับต้องการอำนวยความสะดวกหรือเราเห็นว่า
ท่านปรีดาสุขใจนะคะนายอำเภอปราณบุรีค่ะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านผู้ว่า รองผู้ว่าราชการอำเภอนะครับท่านอาจารย์ชีวันวิสาสะนะครับ
รู้จักอีเล้งเค้งโค้ง ใครไม่รู้จักอีเล้งเค้งโค้ง คือเท่าๆกันนะ ฮะ ไม่ยก ไม่ยกคืออะไร เป็นห่านนะที่ มีเรื่องราวต่อเนื่องมานี่เป็นเล่มแรกลูกรักแรกแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะอินดี้หน่อยก็คือตัวหยักๆนะ แสดงถึงการส่งเสียงนะมีเสียงแล้วทำให้มันมีการสั่นสะเทือน ก็ เป็นห่านที่ ดีใจก็จะส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเค้งโค้ง จะไปเที่ยวเมืองใหญ่ไปยังไงดีล่ะ ขับรถไปตอนนั้นยังไม่มีรถเองนั่งเครื่องบินไป แพงนะนั่งเรือ ดีมากตีบทแตกเลยนะเนี่ยเสียง ลอยนวล ประมาณนั้น คือวันดีๆที่ได้มาพักสุขใจยิ่งนักหลงรักประจวบเดินเลาะเที่ยวดูกินปูก้ามอวบ ทีแรกแต่งเป็นกินปูตัวอวบก็นึกเอ๊ะมันปูเนี่ยที่มันอร่อยมันต้องเป็นอะไรก้ามนะก็เลยเปลี่ยนนะกินปูก้ามอวบ ปัญหาอย่าง ของการแต่งกลอน พอลงท้ายด้วยว่าประจวบสระอวบมันหายาก <laughs> ก็เลยต้องเป็นกินปูก้ามอวบแล้วต่อไปเสียงอวบตัวเราจะเป็นอะไรใครช่วยคิดดิ บวบอะไรอีก จวบ <laughs> ยวบ <laughs> ดู เลาะเดินเที่ยวดูกินปูก้ามอวบกุ้งสดผัด บวบดีมาก <laughs> หมึกทอดปลานึ่งเจ้าห่านตัวตึงพึ่งพุงร้องเพลงอีเลงเคงโคงก็คือกินกระทั่งท้องตึงเลย
เรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญค่ะเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะก็มอบให้กับท่านรองผู้อำนวยการนะคะ
ขี้โกงเขาเรียกเทคโนโลยี
หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับผม
<laughs>